สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้วันพระนะคะ วันนี้วันที่หกวันพระค่ะ วันที่หกตุลาคม สองห้าหกสี่ เป็นวันพระนะคะ สาวดำก็กำลังออกไปที่สวนธรรมค่ะ นะคะ ตามปกติเนี่ยวันพระวันโกนวันพระก็จะนิมนต์พ่อปู่โอเล่มาฉันด้วยกันกับพระอาจารย์ค่ะ นะคะ วันธรรมดาท่านก็จะฉันของท่านที่กระท่อมนะคะของของพ่อปู่โอเล่นะคะ แล้วก็เอ่อวันนี้อาหารก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็มีของหวานนะคะ มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้า แล้วก็มะเขือต้มนะคะ บางวันก็ผักบุ้งลวก แล้วก็ยอดแค ยอดอั่วยอดใหญ่นะคะ ยอดใหญ่นะคะ อร่อยอร่อย ท่านก็ฉันได้เยอะค่ะ เพราะว่าน้ำพริกผักสดผักลวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแล้วก็จะมีทอดไข่ แล้วก็จะมีแกงนะคะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ วันนี้ก็จะได้ตัวเลขของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ประมาณตอนเอ่อหลังจากฉันเสร็จนะคะ เพราะว่าท่านก็จะทำภารกิจของท่าน แล้วก็ท่านบอกว่าจะพ่อปู่จะให้ตอนสี่โมงนะคะ แต่สาวดำก็ลืมถามว่าสี่โมงเช้าหรือสี่โมงเย็นค่ะ เป็นเลขของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เป็นห่วงสาวดำนะคะ ก็คงจะเป็นไปตามอายุมาก ประกอบกับไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ คือเราเคยร้องเพลงเคยกระโดดโลดเต้น น้อยมากที่จะไม่ได้กระโดดโลดเต้นแต่ละวันนั้นนะคะ สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะไม่ได้เต้นกับประมาณวันหนึ่งสองวันเนี่ย หรือว่าเดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าวันนอกนั้นก็จะไปร้องเพลงกระโดดโลดเต้นอยู่ตลอด ก็ทำให้เรานี่แข็งแรง ร่างกายก็แข็งแรงค่ะ นะคะ ทีนี้พอเราตั้งแต่โควิดมาก็สองปีแล้วมั้งค่ะ สองปีแล้วค่ะ ไม่ได้ไปร้องเพลง ไม่ได้ไปดิ้นไปดีดไปดิ้น ร่างกายที่เราเคยออกกำลังกายทุกวัน เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะ ไปร้องเพลงบนเวที โอ้สาวดำก็เพิ่งจะรู้ค่ะว่าอ๋อการที่เราไม่ได้ไปร้องเพลงมึงเนี่ยไม่ได้ไปร้องเพลงไม่ได้ไปเต้นไปดีดไปดิ้นเนี่ย ทำให้เรานี่เหนื่อยเหนื่อยง่าย แล้วก็หอบด้วยมีอาการหอบด้วย นะคะ อย่าง มีอาการหอบอาการเหนื่อย สาวดำก็มานั่งพิจารณาว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะร่างกายสังขารสาวดำนี่เป็นนักร้องมาตั้งแต่ อายุยังน้อยแล้วก็ร้องเพลงเต้นมันๆอย่างนั้นน่ะมาตลอดจนติดเป็นนิสัย แล้วก็ทานข้าวก็ทานนิดเดียวจะจน ไปหาคุณหมอแต่ก่อนคุณหมอบอกว่าสาเหตุที่ผอมแห้งอย่างเงี้ยสาวดำน้ำหนักสี่สิบแปดกิโลนะคะ บาง เริ่มจากสี่สิบสองค่ะ แล้วก็มาถึงสี่มายืนอยู่สี่สิบห้า แล้วก็มายืนอยู่ที่สี่สิบแปดเพราะว่า คุณหมอท่านบอกว่ากระเพาะ กระเพาะไม่ขยายนะคะเพราะว่าเวลาแสดงมันเยอะคืองานมีทุกวันค่ะ นะคะบางทีก็สองรอบบ่ายค่ำอย่างเงี้ยทีนี้ก็ทำให้ ทำให้ปอดของเราเนี่ยนะคะ ทำให้ปอดของเรามัน มัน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 เล็กลงมันตีบลงอะค่ะก็เลยกลายเป็นคนที่ อ่า กินข้าววันละนิดเดียวค่ะจนลูกน้องก็บอกว่าหัวหน้ากินข้าวเนี่ยเหมือนแมวดมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่แข็งแรงค่ะแข็งแรงมากเลยนะคะ แข็งแรงร่างกายแข็งแรงกระโดดโลดเต้นได้ยิ่งเต้นยิ่งดิ้นยิ่งดีดยิ่งมันยิ่งยิ่งมีกำลังกายค่ะนะคะนี่หมายถึงว่าตอนนั้นทีนี้พอ ขนาดอายุมากนะคะ อายุมากแต่ก็จะแข็งแรงค่ะ ก็เพิ่งมาสองปีเนี่ยโอ้เดี๋ยวสาวดำเดินไปดูกล้วยนิดนึงนะคะทำไมกล้วยมันล้มนะคะ แป๊บนึงค่ะท่านผู้ชมแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ <laughs> กล้วยมันล้มสงสัยมันหนักเครือ นะคะมัน มันสิบ สิบสามสิบสามสิบสองสิบสามหวี มันหนักหนักเครือมันค่ะ ล้ม เสียดายจังเลยเพราะว่าลูกมันยังไม่แก่ แล้วมันหนักมันหนัก <laughs> มันหนักลูกมัน นะคะ ล้มเลย ค่ะท่านผู้ชม นะคะนั่นแหละค่ะก็เป็นที่มาของการเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ เหนื่อยเมื่อยล้ามากเลย เมื่อวานนี้สาวดำก็ลงคลิปไปแล้ววันนี้ก็จะลงของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ นะคะตอนนี้ก็จะสอนธรรมแล้วนะคะ ค่ะ บางท่านยังไม่ได้ดูนะคะเดี๋ยวสาวดำมาให้ท่านดูอีกรอบนึงนะ ค่ะ ต้องขอโทษด้วยเมื่อวานนี้สาวดำลงคลิปผิดไป เป็นเลขพ่อปู่เจ๊กนะคะ เลขพ่อปู่เจ๊กค่ะ อ่าแคปเอานะคะนี่เลขพ่อปู่เจ๊กนะคะ ปู่เจ๊กค่ะ <laughs> นะคะ นี่นะคะเลขพ่อปู่เจ๊กนะคะ อ่าเลขปู่เจ๊ก อันนี้เลขของ น้องเพ้นค่ะ น้องเพ้นนะคะที่พาไปขับรถบึงรอบบึงละหารนานให้หกเจ็ดพอมาแล้วก็พากันซื้อไอ้ไอ้ขนมให้เขา ซื้อน้ำโค้กให้เขาซื้อไอ้มอม่าให้เขานะคะเขาก็เลยบอกเนี่ยค่ะ เนี่ยน้ำก็มันก็น่าแปลกอัศจรรย์นะคะ นี่น้องเพ้นให้ค่ะเขาให้หกเจ็ดก่อน นะคะของน้องเพ้นค่ะ และอันนี้ของหลวงพ่อพรหลวงพ่อพรท่านให้มาก็เข้ามาสี่งวดแล้วนะคะนี่งวดที่ห้า ดูนะคะแคปเอานะคะ แคปเอาเลยจ้า อ่า อันนี้ของพ่อปู่คำแสนค่ะ พ่อปู่คำแสนนะคะเอาแคปเอาจอนี้แคปก่อนนะ อันนี้แคปเลยจ้า อ่าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอ่ะไปต่อแล้วก็เข้าสวนธรรมแล้วไม่ต้องรัดก็ได้ <laughs> นะคะ เข้าสวนธรรมแล้วไม่ต้องรัดก็ได้จ้า นะคะ โอ้ยมะละกอเยอะมากสงสัยสุก สุกเต็มต้นกันแล้วล่ะ <laughs> นะคะ มะละกอเยอะมากค่ะท่านผู้ชม สุกเต็มต้นแน่นอนเลย กล้วยก็ตกเครือเยอะค่ะ แต่ว่าดินนะคะ ดินที่เราขุดสระเอาดินขึ้นมาข้างบนใช่ไหม แล้วดินเนี่ยมันเหนียวกับถนนเนี่ย นะคะ ดินเหนียวค่ะ แล้วพอพอฝนไม่ตกวันสองวันสามวันมันก็จะแห้ง แห้งรัดนะคะ แห้งแห้งรัดรัดรัดต้นพริกต้นกล้วยต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยมันจะรัดเพราะว่าดินมันเหนียวค่ะ ฝนไม่ตกสี่วันแล้วท่านผู้ชมอากาศร้อนมากค่ะแล้วก็เหนียว ดินคือดินเหนียวค่ะพอเวลาฝนไม่ตกวันเดียวสองวันมันจะแห้งดินจะแห้งแล้วติดนั่นค่ะ ดินติดกับไอ้ไอ้คือดินมันเหนียวมันแห้งมันแข็งป๊กเลยแล้วทีนี้ต้นพวกต้นกล้วยต้นมะละกอต้น ไอ้ ไอ้มะพร้าวต้น ของที่เราปลูกไว้ค่ะมันแห้งแล้วมันจะ มันจะใบเหี่ยวเลยพอพอฝนไม่ตกสี่ห้าวันเนี่ยโอ้ยเฉาเหี่ยวเป็นเป็นคนละต้นไปเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอากาศอากาศมันร้อนมากพอมันร้อนเสร็จแล้วมันแล้วมันก็ไอ้ดินมันเหนียวพอมันพอมันแห้งพอมันแห้งมันก็แข็งค่ะแข็งปกเลย ค่ะโอ้ตตต ตอนนี้เอาทำทางเอารถลงมาจอดในในป่าไอ้นี่เลยในป่ากระดาษเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชม ถึงแล้วสาวดำก็จะของไปใส่บาตรก่อนค่ะท่านผู้ชมจ๋า ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะคะ